ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
อ่ะสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับเสี่ยฉัตรนะครับ อ่าต้อนรับอย่างดีเลยนะครับ ล้างรถไว้ให้มาถ่ายโดยเฉพาะเลย วันนี้เราอยู่กับเจ้า ยู ดี อ่านิสสัน ยู ดี นะครับ ปีประมาณปีสี่หกเป็นตัวสาม สามร้อยยี่สิบแรงนะพี่ฉัตรเนาะ อ๋อประมาณตัว สามร้อยยี่สิบแรงตัวสายคันเร่งเขาบนเร็วแล้ว เรามาดูเป็นสีน้ำเงินประมาณนี้เลยมีไฟ มีหลายอย่าง เดี๋ยวเราจะให้พี่ฉัตรเป็นคนบอกว่าอะไรทำ อ่าเดี๋ยวเราทำความรู้จักกับพี่ฉัตรก่อน ครับพี่ฉัตรพี่ครับสวัสดีครับพี่ฉัตรไอเดี๋ยวสอบถามพี่ฉัตรกันพี่พี่ฉัตรเนี่ยอายุเท่าไหร่
ยี่ห้าพี่
ยี่สิบห้าแล้วเห็นอ่าน้องอีกคนนึงเขาบอกไอ้น้องน่าจะน้องเขาบอกว่าเนี่ยเป็นพี่ฉัตรรถพี่ฉัตรเลย
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อแล้วมันหมดงวดได้ยัง
ยังไม่ปีนี้นะหมดปีนี้
อ๋อแล้วส่งกันกี่ปีเนี่ย
ส่งกัน หกปีหกปีส่งหกปี
อ๋อส่งหกปีแล้วก็ของของพี่ฉัตรนี่ก็คือขับ มาขับเองเลยไหมหรือว่าพ่อขับก่อน
ขับเองพ่อพ่อขับก่อนแล้วผมก็มาขับแทน
อ๋อ พ่อขับ อ๋อ
พ่อขับทีรถแล้วก็มาเป็นอเล็กแทน
เอาพอจำราคาเมื่อสักส่งกี่ปีนะ
ส่งหกปี
เหลืออีกปีหนึ่ง
ใช่
ก็ประมาณสักห้าปีที่แล้ว
ใช่
มันราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
ตอนนั้นอยู่แปดแสนแปดแสนสอง
อ๋อประมาณแปดแสนสอง
ใช่ใช่ครับ
โอ้ราคาก็ไม่แรงเนาะโอ้แต่ตอนนั้นตอนนั้นถือว่าไม่แรงนะ
ราคาไม่แรง ใช่
แล้วก็เราเอามามันเป็นสีเทาเนาะ
เป็นสีเทาใหญ่สีเดิมๆเลย
อ่าแล้วก็พี่ฉัตรวิ่งสายตู้โดยเฉพาะเลย
ใส่ตู้อย่างเดียวเลย
และหางไปไหน
หายก่อนจะนู่น
อ๋อหางหางตัวนั้นประจำไหมหาง
หากระจำเลย
อ่าหางประจำ ทีนี้ทำไมเห็นมันเป็นสีน้ำเงินเดี๋ยวจะสอบถามว่าของพี่ฉัตรเนี่ยทำอะไรบ้างอย่างอย่างอันแรกเลยเด่นๆเลยคือสีเขาเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินพี่
มันเป็นสีน้ำเงินพี่
ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินเนาะ
ใช่ถ้าโดนแดดก็ออกฟ้าฟ้าอมฟ้า
อ๋อทำทั้งสองคันเลยอย่างคันหลังก็คือพ่อขับ
ใช่ใช่ครับพ่อครับ
อ๋อพี่พี่ฉัตรมีเท่ากับมีสองคัน
ใช่ครับมีสองคัน
อ๋อ เป็นสีออกตอนทำบอกเขาว่าสีฟ้า
ใช่เอาเอาสีน้ำเงินอมฟ้า
อ๋อเขาจะเรียกว่าน้ำเงินอมฟ้าในในเล่มอ่ะเขาเรียกไง
ใช่ครับ ในเล่มก็เป็นสีน้ำเงินเลย
สีน้ำเงินอ๋อ
ใช่เล่มสีน้ำเงิน
แล้วก็อย่างทำอู่ที่ไหนพอบอกได้ไหม
อู่อู่ก้าวรุ่งเรืองเนี่ยครับ
ก้าวรุ่งเรืองอ๋อเขาเข้าไปใน
ใช่
Google ก็น่าจะเจอเขา
ใช่ครับผม
ราคาเท่าไหร่เอาหัวทั้งหัวเนี่ยมีป่าผุไหม
ไม่มีพี่ทำสีเอาเอาประกันช่วยพี่
ทำสีอย่างเดียว อ๋อประกันช่วย
ประกันช่วยมันเพิ่มส่วนต่างแค่สามหมื่นสามหมื่นห้า
เราเสียไปประมาณ โอ้สามหมื่นห้าได้ภาพนี้ อ่าอ่าแล้วอย่างนี้อย่างพี่ฉัตรคันนี้คือทำอะไรบ้างจากมาเดิมๆเลยแรกๆเลยหนึ่งจากสี่แล้วพี่เพิ่มเติมอะไรไปบ้าง
ก็มีพวกเล็กๆน้อยๆอะพี่มีพวกราวไฟ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะถามอย่างอย่างเช่นตุ๊กตาชุดเนี้ยโดนไปเท่าไหร่
อันนี้ผมทำกันเองไงเลยทำได้ถูกพี่ชายก็ทำร้านสแตนเลสก็เลยก็ทำพวกราวฟงราวไฟก็ทำให้หมดเลยขากระจกก็ทำ
อ่า อ๋อ อ่ะอย่างไฟตาเน่ล่ะทำทำเองเหมือนกัน
ใช่ทำเอง
อ๋อแล้วแล้วโดนดวนเท่าไหร่สปอตไลท์
ตอนนั้นผมซื้อมาดวงก็แค่สองร้อยห้าสิบบาทเองพี่
อืมมันก็ สุด
ตอนนั้นถูก
แล้วของของพี่ฉัตรเป็นต่อไฟแบบไหนเป็น step วิ่งไหม
ยังยังไม่ได้ต่อก็ล้อล้อใส่อีกสามชั้นแค่เขาทำขาอยู่ยังไม่เสร็จ
อ๋อเป็นรีครับ อืม แล้วก็ตัวนี้ ยู ดี สามสองศูนย์แล้วก็สเกิร์ตตรงตัวมันไหม
ตรงตัวเลยพี่
อ๋อ
มีแค่เอาของวิกเตอร์มาแปะ งั้นถ้าเป็นของเดิมมันจะเป็นมีแค่นี้ นี่เอาวิกเตอร์มาแปะ
อ๋ออันนี้คือสเกิร์ตเดิมอ๋อสเกิร์ตเดิม
ใช่แล้วก็เดิม
ยู ดี
ใช่
แล้วตอนนี้อันนี้ของวิกเตอร์
ของวิกเตอร์ใช่ครับ
ฮิโนวิกเตอร์เนี่ยนะ
ใช่เลย
มันความกว้างมันได้กันเฉยนะผมเข้าใจว่า
ครับ
ยู ดี มันน่าจะกว้างมาก
ใช่น่าจะกว่า
อืมเข้ากันเฉยอันนี้กี่นิ้วไม่รู้
อันนี้จำไม่ได้เลยพี่ไม่ได้วัดเลย
ประมาณหกถึงเจ็ดนิ้ว
น่าจะหกถึงเจ็ดนิ้วเลย
อ่าแล้วพี่จะมาด้านข้างหน่อยอย่างกระทะ เนี่ยอย่างอย่างเงี้ยก็เก็บรายละเอียดเลยอย่างนี้คือซื้อมาใส่ละ
ใช่พี่ซื้อมาใส่เอง
ซื้อใส่ใหม่เดิมมันจะต้องเดิมมัน
ซื้อสีส้มซื้อสีส้มพี่
อ่าสีส้มมันหายากไหม
มัน
ใส่นานยัง
ก็หายากอยู่พี่ พวกแก้มันหายากเลย
อ่าอย่างนี้
ใช่
เราซื้อยังไงซื้อตาม
เป็นคู่จำเชียงกงพี่
อ๋อก็คือต้องเอาของเก่าเพราะว่ามันอะไรมันค่อนข้างยากแล้วรถมันก็ค่อนข้างปีมากแล้ว
ใช่ใช่ อะไรแต่งก็หายากกว่าเขาด้วย
อ๋อ ก็หาชิ้นนี้หาจำเจียงกงเนี่ยตัวเนี้ยคือแบบสวยมากนะเด่นเพราะมันเป็นสีเหลืองและมันรักษาง่ายแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ นี่ก็ทำกันเองเลยพี่
<laughs> ร้านไหนเนี่ย
ก็พี่ชายทำให้
อยู่ตรงไหนล่ะพี่ชาย
อยู่ตรงบึงบัวเลยพี่ฝั่งฝั่งตรงข้ามอ่ะร้านสแตนเลสอ่ะ
ไอ้ที่ ที่ทำรั้วสเตนเลสหรือเปล่า
ใช่
ที่ทำท่อด้วยเปล่า
ร้านนั้นเลยใช่พี่ก็ทำแต่เขาหมดเลย
อ๋อ ที่ร้านไปทำอะไรกันแล้ว
ใช่
อ่าโอ้โหดูสเกิร์ตก็คือสเกิร์ตวิกเตอร์เลย
ใช่พี่
ประมาณนี้แหละนี่ กระทะ โดนไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี้ ได้ราคาเราก็ได้สองพันห้า
ราคาเรา
ถ้าเป็นถ้าถ้าแบบคนอื่นๆเขาไม่ทำว่าเขาคิดสองพันเจ็ด
อ๋อก็คือราคาพี่ฉัตรได้มาแค่สองพันห้านะครับ
ใช่ครับสองพัน
เขาเอาของเราไปชุบใช่ไหม
ใช่เอาของเราไปชุบ
อ๋อ
อันนู้นก็ชุบชุบหมดเลย
อ๋อ
เหลือตัวแม่ยังไม่ตัวตัวลูกยังไม่ได้
อันนี้ก็สร้างเอง
ใช่สร้างเองสร้างเองเลย
อ๋อเป็นช่างสแตนเลสนี่ได้เปรียบ ราวราวเดิมเขาเลยไหม
เราเดิมเดิมเลยพี่
แค่ทำสีเนาะ
ใช่ครับสีอย่างเดียว
ข้างหลังก็วงเหมือนกันไหม
เหมือนกันพี่
สองพันห้า
ใช่
บอกบอกบอกร้านได้ไหมเนี่ย
โอ้เอ่อสามเพชรโครเมียมครับ
อูซัมเพชรโครเมียม อยู่แถวไหนล่ะ
อยู่นครปฐม
นครปฐมอ้าวพี่ฉัตรรู้จักเขาเหรอหรือว่า
รู้จักครับ
อ๋อก็เลยได้ราคาพิเศษโอ้เงาตาแตก โอ้สุดยอด แล้วก็ด้านท้าย
นี่ซื้อบางฝุ่นมายังไม่ได้ทำทุเรศ
ยังอันนี้ก็ยังพอดูได้ทรงทรงมันได้แต่ว่ามันเก่าแล้ว
ครับ
แต่ทรงมันได้ไฟท้ายล่ะ
ไฟท้ายกะร้านนั้นแหละ
อ่าก็คือเราตัวนี้มันซื้อทั่วไปอยู่แล้วเนาะแล้วเราก็ให้เขาสร้างให้
หมดเลย ใช่ซื้อทั่วไปอยู่แล้วใช่ให้เขาทำ
เขาสร้างแบบนี้ให้ได้เลยเหรอ
แบบนี้ได้เลย
ผมจะได้เอาไปให้ไปให้เขาสร้างบ้าง
แบบนี้ได้เลยพี่ มีทำได้ทุกอย่างถ้าเกิดเรามีแบบให้เขาไป
ถ้าเป็นร้านที่อยู่ตรงถ้ากลับมาจะลงสะพานมา ถ้าไปจะ
ใช่ใช่
อ่ะไปว่าที่ร้านไปใส่ท่อหลายคันแล้วงั้นนะ
ใช่ใช่ครับ
มีซื้อไปให้เขาใส่ให้กับไปให้เขาสร้างให้อยู่คันนึง
ใช่
ข้างใน
เขาทำพวกรายละเอียดเขาก็ทำดีถือว่าทำดี
มันดู อันนี้ก็อันนี้คือคือสแกนเนีย พีสามหกใช่ไหม
ใช่ครับพี่สามหก
อ๋อตัวนี้ก็จะปีใหม่ตัวนี้ก็แต่ง พอๆกัน
คณะล้อหน้าเป็นมีเนียมข้างหลัง
อ๋อล้อหน้าปีเนียมครับเป็นชุบอันนี้เป็นคันที่พ่อแกขับแล้วก็โอ้สร้าง แข็งมากไหมเนี่ย
แต่ถ้าใส่เต็มปูดเนี่ย
ถ้าไม่ นะตัวหัวโปรแกรมคือจะทำอะไรนะโปรแกรมจะ
จะใส่เป็นน้ำปูนใหม่จะใส่เต็มเลยใส่ผืนเดียว
อ๋อ
ใส่ที่เดียว
อย่างอย่างบางฝุ่นพิชัดเอามาเอามาจากไหน
ลำปางครับซื้อจากลำปาง
อ๋อวิ่งงานไปทางโน้นก็ซื้อมาแต่ซื้อมาแล้ว
ซื้อซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่
เขาขายยังไงเป็นกิโลปะ
เป็นกิโลพี่ร้านนี้ก็สนิทกันแหละก็มีไปใส่ร้านเขาเลยนะเขาก็ลดให้อะไร
เป็นแบบเงาวะ
ใช่
โลเท่าไหร่
โลละห้าสิบบาท
โลห้าสิบบาทหนาประมาณนี้ไหม
ใช่ ประมาณนี้เลยครับนี่ก็ซื้อมาโลห้าสิบบาทที่แรกมันผืนใหญ่ตัดไปตัดมาจะเหลือแค่เนี้ย
ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว แต่แต่มันทรงที่มันดันงอนๆมาหน่อยนี่กำลังสวยอยู่
เพราะมันงอนน้อยไป
แต่แต่ยังว่ารถเราสีใหม่มันต้องจัดใหม่ๆ
ใช่
ให้เข้ากัน
ก็เพิ่งไปเปลี่ยนของหางหางมาไปใส่ผืนใหม่มา
หางจอดไว้ไหน
เนี่ย
อ๋อหางนี่เหรอ
หางเนี่ย
เดี๋ยวขอเดินดูหางนิดนึงอันนี้รถกระบะพี่ฉัตรเหรอเห็นเห็นอยู่ในในไลน์มั้งหรือใน
ใช่ใช่
อ๋อ จะมีตอนเดียวนี่คือวิ่งอะไรมาก่อนนะ
ไม่ได้วิ่งเลยพี่เอามาซิ่งอย่างเดียว
<laughs> สวย หาง อาร์ ซี เค สามเพา โอ้เขาสร้างสวยอยู่โอ้ยก็ได้อยู่ทรงได้เลย ก็สวยอยู่
ไอ้ก็ทำกันเองนี่ร้านยาง
อืมมันได้แล้วถ้าพี่ฉัตรทำสีตูดสักหน่อยในรับเลย
ใช่ช่างยังไม่ว่าง
เอาแค่สีตูดนะไอ้นั้นไม่เป็นไรหรอกมันเป็นหางก้างอยู่แล้ว สีตูดนี่รับเลย โอ้ได้เลย อันนี้ความกว้างน่าจะ
ความกว้างเมตรสามสิบ
เมตรสามสิบป่ะอ๋อเมตรสามสิบอ๋อของผมเมตรยี่เมตรสาม ตัวนี้ไม่ได้นะ
ใช่เพิ่งเพิ่งเพิ่งทำมาไงเพิ่งเสร็จ
<laughs> ตัวนี้ไม่ได้ ร้านเลดต้องเอาเลด <laughs> อ๋อก็สวยอยู่
ใช่ต้องเอาเลท
โอ้แต่ไม่ตอนนี้ไม่ได้ยึดอะไรเลย
ไม่ยึดเลยปล่อยยึดเอา
เสียวอยู่ถ้ายึดใส่เนี่ยได้มันจะดี โอเคเดี๋ยวไปดูหัวต่อ ข้างในพี่ฉัตรทำอะไรไปบ้างไหม
ข้างในก็มีแค่เปลี่ยนเบาะ
เดิมๆอยู่ใช่ไหม
ซื้อใช่เดิมๆเลยครับ
อ๋อตัวนี้มันเป็นเกียร์ตัวไหน
เป็นพวกเกียร์เดินหน้าธรรมดา
อ๋อเป็นเกียร์ธรรมดา
ใช่
สามสองศูนย์ไฟฟ้าก็คือเห็นบอกวิ่งต่างจังหวัดด้วยชิวๆเลย
ใช่สายยาวอย่างเดียวเลยครับ
แล้วเคยเคยเห็นเพื่อนมันขับอยู่ น่าจะรุ่นนี้มันบอกกินน้ำมันไหม
มัน
เปลืองไหม
ผมว่ามันไม่เปลืองมันแล้วแต่คนขับเลยพี่
อืม
แต่ละคนมันขับไม่เหมือนกัน
เรามันไม่ต้องมีเลทอยู่แล้วรถเราเองด้วยเหยียบเอาตามสบายข้างบนพี่ดูได้ไหม
ใช่เราไม่มีเลทอยู่แล้ว ได้ครับ
เอาดูข้างบน
แป๊บนึง
โอ้
เก็บของ
ได้เก็บก่อนไงโอ้เบาะเคอร์กี้แล้วนะ <laughs> แอนเบาะเคอร์กี้แล้วนะ เอาไหมเบาะเคอร์กี้อ่ะใส่ทางล่างอ่ะเบาะเคอร์กี้ <laughs> ให้ดูให้ดูไอ้เคอร์กี้ อันนี้ก็เพิ่งไปเอามาเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ชอบไงจะใส่หัวลากกัน อ่ะเดี๋ยวก่อนขึ้นไปดูสติกเกอร์อาชีพพ่ออย่าล้อเล่นในเครือแปะเท่เฉยๆครับ
ใช่พี่
แล้วบริษัทของพี่ฉัตรใช้ตัวไหน
เป็นทีนี้ครับไม้สันหางเลย
อ๋อ อ๋อเป็นประกอบการ
ใช่ของน้า
อ๋อ แล้วอย่างอย่างวิ่งอย่างเงี้ยคือมีสองคันที่วิ่งคือพ่อกับพี่ฉัตรใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่างั้นถามอีกนิดนึงหางานกันยังไงอ่ะ
พ่อเขาเขารู้จักคนเยอะไงเขา มีงานมาก็โยนมาให้เรา
อ๋อมีงานตลอด ได้วิ่งทุกวันไหม
ทุกวันก็ตั้งแต่หยุดสงกรานต์มายังไม่ได้หยุดกับเขาเลย
อ๋อ
เปิดสงกรานต์มา
แล้วเวลาจอดนะมาจอดตรงนี้ใครวิ่งผ่านก็เด่นที่หายเลย
จอดตรงนี้ ใช่ใช่ครับพี่
<laughs> ตอนถ้าสีนี่ยังไม่ขึ้นนะยังไม่ค่อยเด่นหรอก
ใช่ไม่ค่อยเด่น
เหมือนเหมือนเห็นจอดนะแล้วแต่ไม่ไม่ได้สนใจแต่พอมันเป็นสีฟ้าปุ๊บโอ้ มันสวย
เรียกว่าจะทำเป็นสีดำแต่สีมันทึบเกินไป
และตัวเนี้ย
อันนี้ก็ซื้อมาจาก พี ที วาย
อ๋อเป็นชุดแต่งเขาเนาะ
ใช่
หาง่ายชุดแต่ง พี วาย พอจำราคาได้ไหมมันจะมาทั้งชิ้นนี้ปะ
มาทั้งชุดเลยพี่ชุดนี้ทั้งชุดเลย
อืม พอจำราคามันได้ไหม
น่าจะสามพัน
มันสามพันโอ้เขายังมีอะไรแต่งรุ่นนี้ขายเนาะ
ใช่ครับ
สี สีฟ้าอมน้ำเงินเดี๋ยวดูข้างในนิดนึงนะครับโอ้ ก็จะประมาณนี้ของแกก็จะเป็นเบาะเคอร์กี้นะครับผ้าแดง ตามสไตล์วัยรุ่นนี่ เคอร์กี้ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์เดินเดินหน้าหกเกียร์ธรรมดาข้างในก็จะประมาณนี้ก็รถอายุมากแล้วเนาะปีสี่หก แต่มันมีจอก็คือปีสี่หก ใช่ไหมปีมันกี่ปีมันกี่ปีแล้วนี่
ใช่ครับปีที่หกเลย มัน ปีนี้ปีห้าหกน่าจะ
ปีนี้ปีห้าห้าห้าหก
สิบกว่าปีแล้วพี่น่าจะสิบกว่า
ถ้าเป็นปีสี่ห้ามันก็ยี่สิบปีอ่ะ
ใช่ครับ
ถ้าปีสี่หกลดสิบเก้าปีลดสิบแปดสิบเก้าปีโอ้เอาเรื่องอยู่ อืม เดี๋ยวฉันรับแป๊บนึงฮะ นี่ก็จะเป็นที่นอนนะดูแค่นี้แหละ อ๋อที่นี่ที่จับตัวนี้ด้วยอันนี้จะบอกนะว่าสร้างเองด้วยนะ
อันนี้ซื้อมาจากที่ประจวบ
ก็สวย ถังน้ำมันมันทำไมมันใหญ่จังอะมัน
ถังถังสี่ร้อย
ของ ของ
ของเดิมมันแค่สองร้อยห้าสิบ มันเล็กไป
ใส่ใหม่
ไม่ค่อยได้เก็บรายละเอียด
แค่นี้แค่นี้เดี๋ยวเลยคือสีมันกินขาดหมดแล้วอะสีพี่พี่ฉัตรทำสีฟ้าอมน้ำเงินเนี่ยกับไอ้ตัดโครเมียมคือมันก็เด่นแล้ว
ใช่มันเด่นแล้ว ก็มีเหลือเหลือกันชน อย่างเดียว
อืม
เราจะตัดสเกิร์ตออกแล้วใส่บังฝุ่นเต็ม
ตัดสเกิร์ตอ๋อเพราะว่าถ้า
จะตัดช่วงล่างตัดชายมันออก ถ้าตัดชายมันออกเราจะใส่บังฝุ่นเพราะถ้าเกิดมันใส่สเกิร์ตปุ๊บมันใส่บังฝุ่นไม่ได้
ไม่เข้า
ไม่ออกเพราะมันติดข้างๆใช่เพราะถ้าตัดพอตัดที่ออกปุ๊บมันจะหลุดออกเลยไง
อ่าแล้ว แล้วมันก็ต้อง
เราก็ใส่บังฝุ่นปิดหน้า
อ๋อนี่มันมันมันเป็นการเชื่อมติดมา
ใช่ใช่มันเชื่อมติดมา
อ๋อ อ๋อแต่จะไปทรงบังฝุ่นใช่ไหมถ้าทรงบังฝุ่นมันไม่ต้องมีตัวนี้
ใช่มันไม่ต้อง ทำไปเรื่อยๆไม่ไม่ค่อยรีบตอนนี้
แต่ด่วน โอน
จี เอ็ม เค
คือไฟตาเน่เนี่ยส่วนตัวชอบไง
อันนี้นี่มันเดนจิปัตตานี
เคยเห็น อ๋อไฟเดนจิ
เดี๋ยวจะใส่ปัตตานีขึ้นบนอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ลงมาข้างล่าง
อ๋อเราทำขา
ใช่ทำขาขึ้นบนไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ย้อยลงมาอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ใส่ตรงกลางอีกชั้นนึงแล้วข้างล่างสองชั้น
ก็หมายความว่าสมมติว่าผมเอาสามหกไปจอดให้เขาทำขาเขาทำได้เลย
ทำได้เลยสามารถทำได้เลย
อ๋อ ขากระจก ขากระจกมัน
ร้านเขาหมดเลย
เขาดัดใหม่ใช่ไหมอ๋อเขาเอาสแตนเลสดัดใหม่
ใช่ดัดใหม่ขึ้นใหม่เลย
แต่ร้านแกถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นร้านทำเกี่ยวกับรั้วสแตนเลสอ่าและพวกนี้ก็นิดหน่อย
ใช่ใช่เกี่ยวกับรั้ว
แต่แกก็ทำได้หมด
ราคาก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่แพงเท่าไหร่
ในลานมันให้แกสร้างให้แปดนิ้วก็สามใบแกคิดสามพันกว่าบาทได้ทั้งทั้งใส่
ใช่ถูกครับถ้าเราไปลองไปซื้อตามร้านทั่วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาคันที่ขับอะเข้าร้านแกเดี๋ยวจะไปรีวิวร้านแกด้วย
โดนแน่แน่
ก็ดู ดูดูถ้าถ้าเอาจริงๆอ่ะของอ่ะประมาณปานกลางจะเหมือนไม่เยอะแต่มันสีมันเด่นกับตัดเงาอ่ะมันก็เลยทำให้เด่นขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ ใช่
แล้วสเกิร์ตมีปัญหาไหมความต่ำเนี่ยตอนตอนเนี้ย
ไม่มีนะพี่
เหลือเท่าไหร่เองเนี่ย
ไม่มีนะ
<laughs> ต่ำนะต่ำอย่างเยอะเลยนะ ลงตาชงตาช่าง
แต่ช่างไม่ติดนะผมอะเราไปตามโรงงานขึ้นแต่ช่างก็ไม่ติด
อืม อ๋อ
ขึ้นตรงได้เลยไม่ติด แต่ถ้าไปร้านตู้กิ่งแก้วสามสามมันเรียบร้อยต้องต้องลงนี้เฉียง
เจ๊แก้วสามสาม
ใช่คอยดูนะต้องลงนี้เฉียงเลยถ้าลงตรงก็เรียบร้อย
น่ะเราส่วนมากก็จะไปเกมกันที่ลานตู้แหละของนี่ก็ไปแตกดีเดโป้
ใช่ใช่เบื่อมากเลย
อืม ก็คือมีโครงการต่อไปก็คืออยากอยากได้บังบังฝุ่นหน้านะครับก็ต้องก็ต้องยอมตัดสเกิร์ตออก
ใช่ใช่ไม่ฝุ่นนะ ใช่
อ๋อแล้วก็พอใส่ข้างหน้าแล้วข้างๆตรงกลางอ่ะต้องเปลี่ยนใหม่ไหม
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ไม่ได้รับกันทั้งชุดเลย
ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าถ้าเป็นตัวเงามันก็จะทำให้รถใหม่ขึ้นเนาะอย่างที่พี่ฉัตรซื้อมานี่คือตัวเงาโลละหกสิบบาทเองเหรอห้าสิบบาทเองเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
เงาหน้าเดียวเหรอ
เงาหน้าเดียวครับเป็นยางรอบ
ความหนาเท่ากันเนี่ย
เท่ากันมีมีหลายขนาดพี่แล้วแต่เราว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่
ท่านี้ก็โอเคแล้วมันไม่หนักมากใส่ไม่ยาก
ใช่มันไม่หนัก
ขอให้มันเงา แต่ฟิล์มฟิล์มเนี่ยมืดเลยกี่เปอร์เซ็นต์โอ้
แปดสิบ แปดสิบหมดเลยรอบคันเลย
กลางคืน กลางคืนนะพอเห็นอยู่ไหม
กลางคืนก็พอพอเห็นอยู่พี่พอเห็นอยู่
ใช้ไฟหน้าเป็นไฟอะไรแอล
เป็นแอล
อี ดี เหรออ๋อเป็นสีขาวเหรอ
อี ดี ครับ ใช่ครับซีนอน
อ๋ออ๋อที่มันมีกล่องแล้วนะ
ใช่
นี่ อย่างนั้นเอาความสว่างนี่นี่นี่คืออะไรครับ
อันนี้ไงพี่บอก เปิด
อ่าพี่จะโชว์สักหน่อยได้อุดหูก่อน โอ้โหแล้วมันก็จะมีไมค์เราพูดด้วยฮะ
ใช่มีไหม
โดนไปเท่าไหร่ครับตอนนี้
อันนี้ซื้อมาพันสอง
คือที่ไหน <laughs> อยากได้
ให้ ให้พี่เขาซื้อให้
อยากได้ เออ เป็น เออมันบ่อตัวนี้มันดีกว่าตัวนั้นไอ้ตัวนั้นเคยซื้อไอ้ลูกเล็กเปิดแล้วมันมีใบพัดหมุน
อ๋อแล้วก็ไม่ค่อยดัง
มัน ไม่ค่อยดังแล้วมันลูกเล็ก
อันนี้มันมีหลายเสียงเลย มีหลาย
ก็คือเราพูดได้มีไมค์พูดได้
ใช่เราพูดได้มีไหม
ได้อยู่ เวลาจะซื้อเรียกอะไรฮะ
เขาเรียกงอนนะพี่
ฮอน
งอนหรือไซเรนนี่แหละ ให้เพื่อนสั่งมาให้เพื่อนทำงานในอำเภอเปิดร้านในอำเภอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากได้เดี๋ยวผมจะบอก เดี๋ยวจะซื้อเดี๋ยวจะบอก ก็ได้อยู่เสียงได้เลย
มีหลายเสียงถ้าเหมือนเสียงบอยตึ้งเลย
อืมก็นิดนึงพี่ฉัตรพี่ฉัตรหันมานี่หน่อยต้องปิดก็ได้ครับสุดท้ายแล้วก็คือพี่ฉัตรเนี่ยอายุเท่าไหร่นะครับตอนนี้
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าก็คือขับคันนี้ประจำเลย
ประจำเลยครับ
ก็คือพ่อเขายกให้ไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วพี่พี่ฉัตรส่งงวดเองไหม
อ่าส่งเรื่องส่งงวดแล้วพ่อเขาจัดการเองใช่
อ๋อเขาดูแลให้อ๋อก็คือเราใช้เราขับคันนี้
ใช่
แล้วก็พี่ฉัตรมีภาระแค่กระบะหรือว่าหมดแล้ว
กระบะกระบะยังไม่หมด
ไม่หมด
สองคันเด็กตัวคันหนึ่ง พ่อก็ส่งมาลากไปพ่อก็ส่งมาลาก
อ๋อ อ๋อก็คืออย่างอย่างเขาเป็นคนที่ไหนพ่อพี่ฉัตรเป็นคนที่ไหน
พ่อเป็นคนปทุมอ่ะ
ผมเป็นคนปทุมอยู่ใกล้ๆนี่ก็ได้กลับต่างจังหวัดบ่อยๆไหมตรงปทุมแค่ตรงนี้เอง
ใช่ แต่บ้านเกิดเขาอยู่ปทุมแต่ไม่ค่อยได้กลับหรอกเขาไปกลับมากลับกำแพงครับกลับบ้านบ้านเกิดอยู่กำแพงใช่ครับ
อ๋อกำแพงเพชร อ่ะแล้วพี่ฉัตรโตอยู่นี่เหรอลาดกระบังเหรอ
ก็โตที่กำแพงครับแล้วเพิ่งจะมาเพิ่งจะมาได้ตอนอายุสิบสามสิบสี่ก็มาหัดขับเป็นเป็น
อ๋อ ก็คือพ่อวิ่งสายนี้อยู่แล้วสายตู้อยู่แล้วปะแล้วพี่ฉัตรก็หัด
ใช่ใช่ครับวิ่งหาตัวอยู่
หัดแล้วก็
ใช่
พ่อหัดครั้งแรกในอายุเท่าไหร่นะ
สิบสามอีก
ตอนสิบสามอ๋อ
สามเลยครับ
ขับจริงขับตามถนนใหญ่เลยนะ
ถ้าขับจริงๆก็อยู่ถ้าขับคนเดียวเลยอ่ะ สิบห้าสิบห้าผมก็ไปเชียงใหม่แล้ว
โอ้โห สิบห้าก็เก่งแล้ว
ใช่สิบห้าไปเชียงใหม่แล้ว
อ๋อ
เคยไปสั่ง
แล้วก็ขับขับมาจนทุกวันนี้ใช่ไหม
จนทุกวันนี้เลยครับ
อืม ไม่ได้ไปขับบริษัทอื่นบ้างไหมหรือว่าขับของพ่อ
ไม่เคยเลยขับของพ่ออย่างเดียวเลย
อ๋อขับกับพ่ออย่างเดียวเลย อืมแล้วสำหรับอ่างานที่เราวิ่งอยู่ที่ที่วิ่งวิ่งอยู่นี่ก็คือรับงานจากพ่อ
ใช่บางทีนะเขาก็โยนมาให้ครับ
อ๋อ แกเอาแบบไหนสั้นๆหรือเที่ยวยาว
หมดสายยาวอย่างเดียวสายสั้นไม่ไปเลย
ๆอ๋อวิ่งวิ่งเที่ยวยาวด้วยโอ้
สายยาวอย่างเดียวเลยครับ
เราต้องแล้วเขามีปัญหาอะไรไหมเครื่องยังเครื่องเดิมอยู่เนาะ
เดิมๆไม่เคยแกะเลยไม่เคยแกะเลยครับ
อืมแล้วเวลาอันนี้เราทำอะไรเพิ่มไหมล่ะ
ก็มีไม่มีอะไรเพิ่มเป็นเดิมๆเลยพี่ก็มีแค่ทำปั๊มเปลี่ยนกาวนาแค่นั้นเอง
อืม อ๋อ แล้วเวลาใช้งานเขามีช่วงหลังๆเนี่ยเขามีจุกจิกไหมมันก็เกือบยี่สิบปีแล้ว
มันก็มีบ้างพี่ มีบ้าง อืมแต่มันก็ไม่ไม่ค่อยกวนใจเท่าไหร่
ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่ครับ
ก็รวมๆก็ประมาณนี้กับรถสิบสิบเก้าปีได้เนาะ
ใช่สายสิบเก้า
ถ้าถ้าบอกว่าปีสี่หกเนี่ยก็
ปี
ประมาณสิบเก้าปีได้โอ้โห อายุเกือบเท่ากับคนขับเลย <laughs> อืม ก็โอเคพี่ฉัตรก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้แหละก็เดี๋ยวถ้าใครอ่าสนใจเดี๋ยวฝาก TikTok พี่ฉัตรหน่อย พี่ฉัตรเอ่อแป๊บหนึ่ง ถ้าใครสนใจคันนี้ก็คือให้เขาไปติดตามใน TikTok ได้ใช่ไหม
ได้ครับผม
ก็ถ่ายถ่ายลงบ่อยๆเนาะเพราะว่าส่วนมากเห็นแต่คนอื่นถ่ายเพราะว่าผมยังไม่มี
ได้ได้ ใช่
TikTok พี่ฉัตรเดี๋ยวจะเข้าไปติดตามกันเดี๋ยวเอาอ่าถ้าใครสนใจคันนี้ก็คือไปกดติดตามช่อง TikTok พี่ฉัตรมีมีช่องติดตามกี่กี่อย่างเฟซด้วยไหม
มีมีเฟซด้วยครับ
อ๋อเฟซที่ส่งส่งให้อ่ามีติดตามเฟซนะครับแล้วก็ติดตาม TikTok ก็จะไปที่ไหนวิ่งงานอะไรก็คันนี้อัปเดตอะไรเขาก็จะลงเรื่อยๆโปรแกรมก็คือต่อไปก็คือมีบางฝุ่น
ใช่มีเฟซด้วยแล้วก็มี TikTok ใช่มีข้าวปุ่นมีราวไฟ
ก็มี เอาราวไฟเพิ่มอ่าถ้าใครสนใจก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวเขาถ้าเขาทำเพิ่มยังไงเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายอีกสำหรับคลิปนี้พี่ฉัตรสวัสดีครับขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับ